ให้ท่านดู Можно смотреть внутри เขาก็ที่ถือว่าเขาก็เชิญเข้าไปดู
อ่า อ่า from C อ่า อ่า thank you from Thai
โอเคโอเคเอาไหมเสม Спасибо
ไกลรักก็ลองเข้าคิวดูนะ ลองลองชิมรสชาติอาหารของม็อบของยูเครนหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ชาชาร้อน
ลองดูชาก่อน
อร่อยดี Как называется это? Как называется? อ่า
ขนมปังด้วยอ่าบอกขนมปังไม่มีนี่แถมให้พิเศษ
ถือหน่อยถือหน่อย
Thank you thank you เอาละนี่คือมื้อเย็นของเราแล้วนะ
อ่าเขาเรียกเขาเรียกบอช
บอชเหรอ
มันแบบ
มันคืออะไร
คล้ายๆจะเป็นซุปซุปอะซุปผักใส่ผักใส่เนื้อสัตว์
อ่า อืม
บอกว่าเป็นแบบของยูเครน
อ่าวางนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราไปชิมดูนะครับว่า รสชาติเด็ดปานไหน
อ่ะลองดมลองดมปัง
อะไรขนมปังดำ
<laughs>
ก็เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆเค็มๆก็มีมันฝรั่ง แล้วก็ กะหล่ำปลี หอมหัวใหญ่ ประมาณนี้ครับ น่าจะกะหล่ำปลีดอง